ไม่ต้องขยับเอา
เดี๋ยวเสีย เรียบร้อย โอเคเดี๋ยวเสียง เสียงนี่มืออยู่
อืม
เอาแก้วมาใส่มันค่อยบ่เปลืองน้ำแข็งน้ำแข็งมันก็บ่ละลายไว
แย่ไม่ควายมาละ เอาค่อยคิด ตั้งไปกั้น ต้องตีปั๊บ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 
เสียงมัน
ว่าแค่หั่นหั่นหั่นมันซื่อ
ตั้งนั่น เอาสุดไปตัวแบบ
สวัสดีครับผม ก็เจอกันอีกเช่นเคยครับ วันนี้ผมพามากางเต็นท์กันที่ สระบุรีครับผม ก็เป็นจุดกางเต็นท์ที่ตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมกันเลยครับ ที่นี่คือไร่ฝนเทียมครับ ก็เดี๋ยวผมพาดูบรรยากาศรอบๆ มีตรงไหนน่าสนใจมั้งครับ เดี๋ยว ผมพาไปดูอีกทีครับ ตรงนี้เป็นตรง ทางที่ขับขึ้นเนินมานะครับผม จุดที่เป็นเนินเขาของทาง ไร่ฝนเทียมนะครับ ก็ขับขึ้นมา จะเป็นลานโล่งๆครับผม ก็เป็นลานแรก ลานแรกเป็นเนินใหญ่ๆโล่งๆ แล้วก็จะมีอีกสองลานที่เป็นลานเล็กลงไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวผมพาไปดูฝั่งโน้นอีกทีหนึ่ง บรรยากาศดีครับ ก็ตอนที่ผมมาลงกลางเต็นท์ก็ลมกำลังดี มาถึงช่วงบ่ายๆครับ มาถึงช่วงบ่ายๆ ก็ลงเต็นท์ทำอะไรกินกันเสร็จก็เนี่ยครับเพิ่ง รอให้แดดลงแล้วก็มาพามาดู บรรยากาศรอบๆ รอบๆเป็นภูเขาทั้งหมดครับ ก็เป็นวิวประมาณว่า สามร้อยหกสิบ องศาครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมพาไปดู โซนฝั่งลานสองกับลานสามเมื่อกี้ครับ ตอนนี้ห้องน้ำเราจะมีอยู่สองห้องครับ แล้วก็เป็น ห้องอาบน้ำอีกสี่ห้อง ก็เดี๋ยวผม พาไปดูอีกทีน่าจะเป็นเดี๋ยวตอนเช้าๆว่าตอนนี้น่าจะมีคนใช้ห้องน้ำเยอะอยู่ เดี๋ยวผมพาดูอีกทีตอนเช้าครับ ตอนนี้ไม่มีลมครับ ก็ไม่รู้ว่าตอนเย็นจะมีลมหรือเปล่า แต่ว่า ก็ลงสมอไว้ วันนี้คุยกันกับพี่พอดีมากับพี่ครับ ก็คุยกับพี่ว่าเราไม่ ขึ้นไฟชีต เพราะว่าถ้าเกิดว่าหมอกไม่ได้ลงแรงมากก็ ไม่น่าจะได้ขึ้นครับ อยากได้บรรยากาศแบบเย็นๆเลย ก็รอดูกันอีกทีตอนเย็นครับ
นี่ถามพี่
ตรงนี้เป็นจุดที่เราลงเต็นท์กันครับ ก็เกือบสุดลานละ ถัดลงไปก็จะเป็น ลานสองลานที่สามซึ่งวันนี้มีเหมาลานกันครับ ตรงด้านล่าง จะมีถัดลงไปอีกสองลานครับ บรรยากาศตอนเย็นๆครับผม เนี่ยมันต้องเวียงไปทาง ลพบุรีป่ะสระบุรีลพบุรีเนี่ย
ตอนนี้เขาอยู่ในเขตลพบุรี
อืม มันอยู่ในเขตหมวกเหล็กเด้
มันเป็นเส้นรอยต่อเด้มันเป็นเส้นรอยต่ออยู่เบิ่งในแผนที่
แม่มันอยู่ในเขตหมวกเหล็ก อืม หมวกเหล็กติดกับ ของ แค่นี้นะ
อืม
เทน้ำ จริงๆเราบ่ต้องมีไฟฟ้า
ว่าไม่กินลงไปแล้วก็ปวดว่า ก็ตอน จนขึ้นยางออกกะ
อยู่ห้องก็กินกล้วยไปด้วย
ต้มอีก สวยๆเลยแบบกาแฟได้แบบ
ตุ๊กตุ๊ก รวมได้ตุ๊กเย็น
กินก็ไม่ได้ เออมันลอยดีแล้วมันจะไม่กินกาแฟกับมันกากมัน โอ้ยไม่ไหวเลย
บรรยากาศตอนสายๆครับผม ก็เก็บของอะไรเสร็จแล้วเดี๋ยวกำลังจะออกเดินทางกลับบ้านกันครับ เดี๋ยวพามาดูบริเวณรอบๆครับผมเพราะว่า ไม่มีคนละ โอเคครับผม ก็เดี๋ยวผมพาไปดูห้องน้ำครับว่าห้องน้ำเป็นยังไง มาเดี๋ยวจะได้เดินทางกลับ ที่พักกลับบ้านกันครับผม นี่เป็นห้องน้ำครับ ก็ตรงนี้เป็นสองห้อง ห้องน้ำก็ประมาณนี้ครับผม บรรยากาศดีครับ ลมตลอดเลย